สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเมนูแกงฟักทองใส่หมู ขั้นแรกเราก็มาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะ นำฟักทองมาผ่าตามยาวเลยนะคะ ความหนาก็พอดีค่ะ พอได้แล้วก็นำมาหั่นชิ้นพอดีคำเลยค่ะ ขนาดก็ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะคะ เวลาเรานำไปแกงจะได้สุกพอดีค่ะ พอเราได้ฟักทองส่วนที่หั่นแล้วนะคะ นำส่วนที่ได้มาปอกเปลือกเลยค่ะ วิธีการปอกเปลือกของเรา เราก็จะตัดส่วนเปลือกออกตามคลิปวิดีโอเลยค่ะ ทำแบบนี้ทุกชิ้นเลยนะคะ พอเราได้ฟักทองที่ปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ นำมาล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะ ในส่วนวัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีกะทิ ใบโหระพา หมูชิ้น ฟักทอง และพริกแกงเผ็ดค่ะ มาเริ่มทำกันได้เลย ขั้นแรกนะคะ เรานำพริกแกงเผ็ดมาผัดจนหอมค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอพริกแกงเผ็ดของเราเริ่มมีกลิ่นหอม เราจะเติมกะทิลงไปนะคะ ใครชอบมากชอบน้อยก็แล้วแต่ความชอบของเราเลยค่ะ เราจะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกะทิแตกมันค่ะ พอพริกแกงกับกะทิเริ่มได้ที่แล้ว นำหมูที่เราเตรียมไว้ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้หมูมีความสุก เข้ากับพริกแกงเลยนะคะ เติมน้ำสะอาดลงไปเล็กน้อยค่ะ ถ้าใครชอบทานแบบน้ำเยอะ ก็สามารถเติมเพิ่มเข้าไปอีกได้นะคะ พอน้ำเริ่มเดือด ใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะ ทำการเกลี่ยๆเล็กน้อยให้ฟักทองโดนน้ำค่ะ รอจนเดือดให้ฟักทองเริ่มสุกค่ะ หลังจากนั้นเราจะทำการปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายขาว ผงชูรส แล้วทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ทำการชิมรสชาติตามใจชอบเราได้เลยนะคะ ใครชอบรสชาติไหนก็ปรุงตามนั้นได้เลยค่ะ พอเราชิมรสชาติทุกอย่างเริ่มโอเคแล้วนะคะ เราจะเพิ่มความหอมด้วยใบโหระพาค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ใบโหระพาโดนน้ำนิดหน่อยค่ะ แค่นี้แกงฟักทองใส่หมูของเราก็พร้อมเสิร์ฟให้ทุกคนแล้วค่ะ สูตรนี้ง่ายนิดเดียว สามารถนำไปทำตามกันได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกใส่หมู สามารถเปลี่ยนเป็นไก่หรือเป็นเนื้อก็ได้นะคะ ถ้าชอบคลิปการทำอาหารแนวนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ ให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ